ครับนี่ก็มายามลอบยืนนะครับ ยามลอบยืน นี่ เนาะ คือปากเก่งครับ
ยกตัวนึงอีกเลย
คือปากเก่งปากเก่ง เอ้มันพอได้ปีงแล้วปลาเก่งครับ ไข่เต็มท้องเลยผมไม่ทันออกเลย เนาะ ปลาเก่ง เนี่ยปลานี่ไม่แต่ไข่อะ ปลาใส่ตันเนี่ย วันนี้น้ำลึกคักพี่น้อง ต้องท่วมสะพานแล้วนี่ ต้องขี่เหือครับหลังหนึ่งติดกันเนี่ยนะ ใส่ได้บ่น้อนี่เนาะ
ยกก่อนเด้อ ยกหมดก่อน
ไม่ถึงใส่ไว้ นะ คิดอย่างตอนอย่างเนาะบัด
เอาไปเอาไปเลย
หาใหม่ต้องหาใหม่มา มาซักดีๆข้างๆต้องใส่ให้มันง่ายเลย ใส่ไปจากหม่องใดเป็นหม่องใดเด้อบัดนี้ นะ
คุณยกเลยนะ
บ่ เห็นไหม บ่ มีบ่ อู้หูดิ้นอยู่ ดิ้นอยู่
มิดซีรีส์แล้ว
ดิ้นอยู่นะ
ปั่น อ๋อ
โอ้
อ่า
โอ้หนักเลยว่ะ โอ้เข่าตามา ซ้ำใส่มองเลยไอ้ดอก นี่
มาเทอีโค
นี่ นี่พี่น้อง
ลูกว่า
คือคักอีหลีโอ้ปลานิล ปลานิลสามตัวนำ โอ้มีแต่ปลา ปลาเควยลามเลยวะ เอา เอาไป จับใส่คูเบิ้ง ลมหน่อยไม่เป็นไร
ยกมัดกัน
อ๋อถือว่า เหี้ย ลมหน่อยได้มาถึงเด็ดปลารด หน่อยปลาบูตัวหนึ่ง
ก็ลบแล้ว
จะได้ลงใส่แล้ว
เดี๋ยวนี้ยังอยู่ใส่
ตั้งใต้นะ มีติดตัวนี้ มีปลาเลน มันเงียบนะ อ๋อ อันนี้บทถึง ปลากระป๋อง โต มันถือแต่ต้นนี้แหละข้างมัน ลังตรงนี้มันถือดี เอา
ยังอีกยังหลอก
อู้เนี่ยตัวคุณ
ยกหมดก่อน
ลองตามลัง นี่เอาไปนอกถึกคักเลยเนี่ย เออ ถึกคักอีหลีครับ หลังเดียวครับนี่ หลังอื่นบ่ใครถึก มาถึกหลังนี้ถึกคักอีหลีครับ หลังนี้ก็ บทถือครับนี่ได้ สี่ห้าโตครับ แต่หลังนี้ถึกคักอีหลี เอามือหอบเลย
เทของนี่ใส่กันนี่
เทมันได้บ่มีหูเท
นี่แหละ
อืม
เฮ็ดโลแบบได้ตามประเทศเลย เฮ็ดโล
ลบยืน
เฮ็ดโลบ่มีงาว่านี่แหละ ปลาพี่ปากก็หูมาถึง <laughs> อยากหัวดิ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดโลบ่มีงา ปลาพี่บากก็มาถือ ลูกปลานิลนะ ปลากระตบหน่อยปล่อยมันไป
อืม
เอาแต่ตัวใหญ่ ปลาบู แบบใหญ่ หน่อยเอาโผจะกินหมองใดมีแตะกา ปลามันนี่ใช่เลย ปลากระเป๋า
หลังนี้ มาเบิ่งครับ นี่หลังหนึ่งเด้อครับนี่ นี่ครับหลังเดียวครับเกือบเกือบครึ่งคุนั่นแหละครับ นี่ยังหลังนี่อีกครับ ปลาเป้าเนี่ย หลังนี้สงสัยออกได้ว่าเห็นงามันว่ามันอาไหม ครับเบิ่งนี่อู้ นี่แหละครับ อยู่ในใน รอบหลังหนึ่งถึกคักอีหลีครับ ยังอยู่ในเหืออีกด้วยครับว่าท่านหมดยำรอบว่าท่านแล้วดอกครับ ในเหือได้ปลาเก่ง ปลาเนี่ยอยู่ข้างใต้พุ่น หลายอยู่ครับ ข้างใต้เหือก็หลายมันครับ พี่น้องเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์ซับสไครบ์กดติดตามบ่ข้ามโฆษณานำเด้อครับ ปลาเก่งครับ ตัวใหญ่ เกือบเต็มคู่เลยตัว อยู่ข้างในอีก โอ้ว่าได้กันไว้วันนี้ยาก จับปลายาก นั่นหลุดอีก ได้ปลา ได้มามาตีกันไว้มันยาก นี่ก็ตบ ถ้าก็ตบตรงงามๆที่มันกับไข่ใน
คุณเด้สองตัวน่ะ
ไหน
คุณไหมข้างหน้าไหม บัดนี้ไปเบิ่งรอบนั้นอยู่นะ
อู้นั่น
นี่นี่นี่ ฮะ
ฮะ
เกือบเต็มคุ